เอาเลยครับสกราบสวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาเล่นเกมเกมผีโรงพยาบาลอีกแล้ว ตอนที่สามเอ้ย อี พี ที่สาม ถึงมาปั๊บ เราต้องไปไหนวะ โน่น ไหนวะเอ้ยเราจะนั่งทำไมอ่ะ เสียงผมแหบถ้า ถ้าเสียงผมเบา เสียงผมเบาก็ขอ ขอโทษด้วยนะครับผมโบบ่อย โบบ่อย แกอยู่ไหนวะ ผมให้คุณแกห้องน้ำเหรอ อ๋อใช่เลยห้องน้ำ เพื่อเช็คว่ามันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไปกันเถอะ นี่ มันไม่มีอะไรเลย ตู้เปิดไม่ได้ นี่จะมีไว้เพื่อเหรอ ได้ยินเสียงอะไรที่ที่เดิน เสียงเดินแล้วมั้ง โอ้ย มืดจังวะ ไก่เสือเดือเสียงเดินตัวเอง
เอาตัวดูดให้น้องเล่นนั่นน่ะ
โอ๊ย
เนี่ยตัวคุมปูนน่ะ
เจ็บคอ ใครหายใจวะ ใครหายใจอ่ะใครหายใจอ่ะ มันมันไม่มาใช่ไหม ไม่มา ใช่ไหม ถ้าไม่มาหรอก
ชั้นล่างเป็นตรงไหน
นั่นไง มา เฮ้ย คลิปที่สาม เอ้ยตอนที่สองเหรอตอนนี้ ตายดู ฟาดหัวมันได้ไหม ไม่สลบอ่ะ แต่หวังว่ามันคงไม่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่จริงไม่จริง เห็นผีอ่ะอยากเห็นผีอ่ะ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ลงตูดให้ดูด้วย เฮ้ย กลับมาทำไมวะเนี่ย แล้ว มาอีกรอบ อืม ไปแล้ว มาเร็วๆ มาเร็วๆ โอ้ย ปิด ไม่ไหวอ่ะ ถ้าเราออกไปปิดประตูเว้ยเสียงตุ๊ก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 อะไรเนี่ย ผมด้วยปะ ขอจากการพกพกติดตัวก็ยังดี ติด ติด เฮ้ย อ้อมเซลเซลเซลสิมาเดียวเดียวเดียวสิมาเดียวเดียว จริงสังเสยใหญ่เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เสียงอะไรวะ ไม่มีอะไร เซลเซลเซลสิมาบ่อยบ่อยบ่อย นี่ตักเทใส่ยายายายิงมาโดโดโดสิมาตุตุตุ สิมาบ่อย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  บ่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  ถ้าดูกันว่าบอลจะมาเนี่ยจะได้เห็นตุ่มไหม ไอ้ นี่การโยนของกลาย คือการเรียกสังเวสี
มาแล้ว
สังเวสี ให้สังเวสีมา ตุ่น ปากยืดด้วยเด้อ ลุงก็ได้เสียงเดินใครอ่ะ มาดิ มาแล้วมาแล้วไปแล้วมั้ง
เดี๋ยว เหี้ย
อะไรอ่ะ อะไร ไปเถอะ มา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 เอ้ย
ใส่ไม่อยาก
เข้าไปนอนดิเข้าไปนอนเลย จำได้ไอ้นี่มันก็ฆ่าเรา อย่าได้เข้ามา ถ้าเข้ามาเดี๋ยวเอาสักกระเบือฟาดหน้าให้ดู ไปไหม จะไปไหม
พี่ก็ดิ นั่งกับพี่
ก็ก็ก็สวย โอ้ย ไอ้นี่ใครมันจะออกไปปิดประตูให้วะเนี่ย ไฟฉายก็จะหมดแล้ว อยากอยาก เก็บไฟฉาย อะไร อะไร เฮ้ย
เด็ก แอบบอกสายไฟ
ตุ๊บ
บอกไปรวม
เฮ้ย
แอบบอกสายไฟ
อย่า ได้มานะ
ไข่เองนะ กระทะใหญ่
เฮ้ย อุ้ยติด
ใจ
ไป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 
อย่าพูด
ไปสิ เฮ้ย หยุด อย่า เจ็บ พอ จบค่อยต่อ อี พี